สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV ครับ เมื่อกี้ผมก็เอ่อใกล้จะหลับแล้วก็ท้ายๆเกมนะฮะฟุตบอลยูโรนะครับระหว่างเดนมาร์กกับ อังกฤษนะครับผมผมก็ตอนแรกผมว่าเออแวะดูสักหน่อยว่ามันบอลยูโรช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ ตามบอลยูโรเลยก็คือว่า เออมี <laughs> งานยุ่งไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็เลยแวะเอ่ยว่างก็เลยแวะแวะดูสักหน่อย ก็ผมรู้สึกว่า เหมือนท่านผู้ชมใครใครได้ดูคู่เดนมาร์กกับ ทางด้านอังกฤษบ้าง ผมรู้สึกว่าอังกฤษมันเล่นทรงบอลแปลกๆนะท่านผู้ชมรู้สึกไหม อันนี้ผมผมเพิ่งมาดูแล้วกันเนาะเออเอาคนที่เพิ่งมาดูใหม่คนที่ผมไม่ไม่ค่อยได้ตาม ทีมชาติใครที่เชียร์อังกฤษเนาะว่าเอ้ยปกติเขาเล่นสไตล์นี้กันจริงเหรอ คือทรงมัน ทรงมันไม่ได้เลยมันเหมือน อังกฤษโบราณเลยนะแบบว่าเนี่ยท้ายเกมเนี่ยผมเห็นโยนโยนทิ้งโยนขว้างอย่างเดียวเลยคือโยนขึ้นหน้าไปอย่างเดียวเลยคือเอาจริงนะฝั่งเดนมาร์กอ่ะผมรู้สึกว่า pattern ในการวิ่ง การต่อบอลอ่ะกับพื้นอ่ะเท้าสู่เท้ายังดูดีกว่าอังกฤษอีก แล้วเหมือนท้ายเกมอังกฤษก็เหมือนจะเป๋ด้วยนะ เหมือนจะหมดด้วยเออ เล่นเล่นเหมือนแบบว่ารอให้มันหมดเวลาไปอ่ะเล่นดึงเกมไปอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าเออ พอใจกับผลเสมออะไรอย่างเงี้ย เกมรุก อืม ถ้าผมเทียบนะผมเทียบผมรู้สึกว่า อ่าอย่างบอล อย่างบอลเยอรมันใช่ไหมทีมชาติเยอรมัน ก็จะเป็นบอลระบบเออผมก็จะเห็นความเป็นระบบการเคลื่อนที่การบอล อ่าบอลการเล่นเคลื่อนที่เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วในส่วนของ อ่า บอล บอลโปรตุเกสหรือว่าบอล บอลของสเปนอะไรเงี้ยเออชาติมหาอำนาจในยุโรปเนาะ ผมรู้สึกมันก็จะมี pattern มีเอกลักษณ์อย่างสเปนก็จะมีเทคนิคเยอะเออเทคนิคเยอะแล้วก็ เออเกมรุกหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อังกฤษอ่ะ เออเห็นเออผม นั่งนั่งฟังนั่งดู เอ่อทางด้านผู้บรรยายก็บอกว่าเปลี่ยนตัวรุกมาสามตัวมั้ง เออเซาเกตหรือเปล่าโค้ชน่าจะเป็นเซาเกตหรือเปล่า เออไม่ไม่แน่ใจนะเออนะครับก็คือ เกมรุกไม่ได้มีอะไรเลยเออเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ ทรงอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เสมอใช่ไหม ก็ผลเขาบอกว่า ลุ้นได้สามหน้าก็คือว่ามีโอกาส โอกาสเข้ารอบอะในกลุ่มเนี้ยก็เปิดกว้างอยู่นะครับ ก็ เป็น วันนี้วันนี้อันไม่รู้ว่าหลุดฟอร์มหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือทรงมันน่าเบื่อมากเลยบอลอังกฤษอ่ะเออนะ แปลกแปลกมากเป็นลีกที่แบบว่า ลีกที่ ยอดนิยมที่สุดในโลกด้วยนะ แต่ แต่พอ ฟอร์มมาเป็นทีมชาติแล้วมัน มันรู้สึกว่าไม่แข็งแกร่ง ถ้าเทียบกับทีมอย่างฝรั่งเศส อย่าง เยอรมันใช่ไหมครับ อย่างสเปน อิตาลีก็ยัง drop ๆใช่ไหมครับ ยัง drop ๆมันเพราะมันมีเรื่องภายในนู่นนี่นั่นนะเนาะ เออ เรื่องสมาคมภายในอะไรอย่างนั้นนะนะครับ อย่าง สเปนนี่ก็ โอ้โห นัดแรกก็ประเดิมโครเอเชียไป สามศูนย์ ใช่ไหมครับ เออ แล้วก็โปรตุเกส เทคนิคกับผม ผมเห็น ผมดูนะ ผมดูวิธีการเล่นหลายๆทีมในชาติใหญ่ๆ เอ้ย มันก็จะมี pattern มีเทคนิค แต่ละคน อย่างเยอรมันก็จะเป็นบอลระบบไปเลย เออ บอลระบบ เล่นกันเป็นระบบ เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย ทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอลแน่นอนมากนะครับ บอลเท้าสู่เท้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอลอย่างบอลสเปนอะไรอย่างเงี้ย เออนะ แต่บอลอังกฤษอะ มึ มัน อัน อันนี้คือปกติเล่น เล่นแบบนี้หรือเปล่า ใคร ใครที่ตามอังกฤษมานานนี่ผมอยากรู้ อยากรู้นิดนึงนะว่า เฮ้ย มันสไตล์นี้จริงๆเหรอ มันเหมือนไม่มีทรงเลยอะ เออ เล่นบอลมัน แปลกๆ อย่างของ ของเดนมาร์กอะ ท้ายเกมอะ ยัง press press ใส่ press แดนบนอะ ใส่ทางด้านของอังกฤษอยู่เลย โอ้ อังกฤษนี่คือรวนเลยอะ แนว แนวรับอะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่ง อ่า จังหวะหนึ่งคือพลาด พลาดเกือบเสียประตูแต่จริงๆตาม ตามแก้งานมาทันได้ กองหลังอะ กองหลังอังกฤษอะ โดนตัดบอลได้มั้ง ทางกราบขวาแหละ กราบขวา แล้วหลุดไปยิงดีที่ยังวิ่งตามมาบล็อกทัน เกือบ เกือบโดนไป สองหนึ่ง เออนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นระบบบอลอังกฤษหรือเปล่านะ เพราะ เพราะว่าขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับ ขึ้นเกมไม่ได้ ยิ่ง ถ้าไปเจอกลุ่ม ถ้าไปเจอกลุ่มทีมแข็งๆนี่ทีมระดับ อย่างพวกสเปน อย่างเยอรมันอย่างเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ เออ ไม่น่าจะรอดนะ นะครับ โอเคครับ ก็มาทิ้งท้ายก่อนดึก เออ ก่อน ก่อนนอน แต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะพอดีผม เอ่อ ดูท้ายๆเกมไง มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ เฮ้ย เป๋ๆด้วยนะ คือแบบว่า คือเป่าหมดเวลาไม่ได้ทดเยอะนะครับ เป่า เอ่อ ทดเวลาสามนาที นักเตะอังกฤษเหมือนสุดหมดแรงอ่ะ เออนะ เออ ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> หมดแรงทั้งๆที่ ทั้งๆที่เคาะบอลแบบว่า ป้อแป้มากอ่ะ เออ ท้ายเกมอ่ะ อังกฤษอ่ะเล่นบอลป้อแป้มากเลยนะครับ แล้ว ช่วงท้ายเกมเหมือนแฟนบอลโห่ด้วยนะ เออ โห่ โห่ทั้งสนามเลย โห่ หรือว่า หรือว่าน่าจะเป็นแฟนบอลฝั่ง ฝั่งของอังกฤษมั้ง เพราะว่า เพราะว่าเท่าที่ผมซาวเสียงดูนะ คือตอนบรรยากาศตอน ตอนดูสดอ่ะ คือว่าพออังกฤษได้บอลน่ะ ก็จะดึงเกม เออ ดึงเกมช้านู่นนี่นั่น แล้วแฟนบอลก็โห่ใส่เลย เออ ไม่ยอมเร่งเกมเพื่อที่จะเล่นเพื่อชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ คือเหมือนแบบว่า เหมือนเล่นให้แบบว่าพอใจในผลเสมออะเออ แปลกมาก แปลกมาก หรือว่าเป็นทรงประมาณนี้อยู่แล้ว อังกฤษ บอลอังกฤษ ผมก็เลยไม่แปลกใจว่า ทำไม ทีมชาติอังกฤษอะ ลีกเป็นลีกที่ยอดนิยมสุดๆเลยนะ เออ แต่อาจจะมีนักเตะต่างชาติอยู่ใน ใน เอ่อ ในพรีเมียร์ลีกเนาะ เยอะเนาะ เอ่อ ไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมถึงทีมชาติอังกฤษถึงไม่ค่อยได้ชูถ้วยอย่างฟุตบอลยูโรหรือว่าฟุตบอลโลก เลย เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ บอลแชมป์บอลโลกนี่ตั้งแต่ปี หนึ่งแปด อะไรสักอย่างผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งแปด อันนั้นเป็นครั้งเดียวมั้ง ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายเลย เออ ไม่น่าเชื่อนะ นะครับผม อ่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะ ประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมครับ หลังเกม เดนมาร์กเสมอกับ ทางด้านอังกฤษนะครับ ท่านผู้ชมมาเล่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่า เฮ้ย เออ สไตล์อังกฤษมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะ <laughs> คือทรงบอลไม่สวยครับ เออ ทรงบอลไม่สวยมัน ตุ๊ปัดตุ๊เป๋ยังไงไม่รู้ เออ ท้ายเกมอ่ะ เออ ไอ้ ต้นเกมอาจจะดีก็ได้เนาะ แต่ท้ายเกมผมนั่งดูเนี่ย อะไรวะ อังกฤษมันเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> บอลไม่มีระบบอ่ะ เออ บอลเหมือนบอลไม่มีระบบอะไรเลย เออ นะครับ